รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีการพิมพ์ดิจิทัลและบรรจุภัณฑ์ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จัดงานสัมมนาโอกาสและความท้าทายของธุรกิจอุตสาหกรรมการพิมพ์ ภายใต้นโยบายเศรษฐกิจ บี ซี จี
เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงภาพยนตร์ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คลองหก ปทุมธานี สาขาวิชาเทคโนโลยีการพิมพ์ดิจิทัลและบรรจุภัณฑ์ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้จัดงานสัมมนาเรื่อง โอกาสและความท้าทายของธุรกิจอุตสาหกรรมการพิมพ์ ภายใต้นโยบายเศรษฐกิจ บี ซี จี โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐวิภาสินสุวรรณเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญได้แก่ คุณพงษ์ธีระพัฒนาพิระเดช นายกสมาคมการพิมพ์ไทย ดอกเตอร์ชานนท์วินิจชีวิต Co-Founder Smart Greeny และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อนันต์ตันวิไลศิริ รองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัย เป็นผู้ดำเนินรายการเสวนา ทั้งยังมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Live ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาโดยในงานนี้มีบุคคลทั้งภายในและภายนอก รวมถึงนักศึกษาให้ความสนใจเข้าร่วมงานจำนวนมาก ซึ่งภายหลังจากการสัมมนา ผู้เข้าร่วมงานยังได้รับประกาศนียบัตรอีกด้วย สำหรับการสัมมนาโอกาสและความท้าทายของธุรกิจอุตสาหกรรมการพิมพ์ ภายใต้นโยบายเศรษฐกิจ บี ซี จี จัดขึ้นโดยนักศึกษากลุ่ม พี ที หกห้าหนึ่งหนึ่ง เทียบโอนภาคปกติ มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วสันต์สอนเขียว ประธานหลักสูตรเทคโนโลยีการพิมพ์ดิจิทัลและบรรจุภัณฑ์อาจารย์อัครเดชทองสว่าง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุรชัยขันแก้ว อาจารย์สุชาดาคันธรส อาจารย์ประจำสาขาวิชา เป็นคณาจารย์ผู้คอยกำกับดูแล อาทิตยาปกทานัง ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงานค่ะ